ค่าจองจากวัด 1,200 บาทนะครับ โดยพิมพ์สังกัจจายพิมพ์นี้นะครับ ก็จะประกอบด้วยกันมี2พิมพ์นะครับ ก็เรียกพิมพ์อุ้มทรัพย์กับรับทรัพย์นะครับ ที่แตกต่างกันก็คือที่บริเวณมือนะครับ ก็คือจะชัดเจนอันนี้คืออุ้มทรัพย์นะครับ ก็เหมือนกอดทองไว้อุ้มทรัพย์ ถ้ารับทรัพย์ก็จะแบมืออย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้จะมานำเสนอพิมพ์อุ้มทรัพย์นะครับ ก็ราคาสมัยก่อนจองจากวัดทั้ง2พิมพ์ราคาเดียวกันออกพร้อมกัน 1,200 บาทราคาจองนะครับ สมัยก่อน โอเค เดี๋ยววันนี้เพื่อนได้เช่าพระสังกัจจาย มาหลายวันแล้วเปิลมีโอกาสได้มารีวิวเพื่อเป็นวิทยาทานมาชมกันเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป present ให้ดูนะครับหนึ่งนะครับ พระสังกัจจายนะครับ เป็นพระที่อุดมสุขอุดมทรัพย์นะครับ ก็หน้าตาท่านก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตาเนี่ยจะมีการทาสี ขาวนะครับ บริเวณตาแล้วก็มีจุดดาดำนะครับ สังเกตตาจะไม่ใหญ่มากนะครับ จะใหญ่แค่นี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะใหญ่เหมือนตาเล็กๆ ตาหลีๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนผิวก็จะเป็นผิวกระไหลทองนะครับ มีด้วยกันผิวเดียวคือเป็นกระไหลทองนะครับ อย่างองค์นี้ถือว่ากระไหลเดิมมากเห็นไหมครับ จะมีลักษณะผิวกระไหลที่ผ่านอายุการใช้งานอายุการบูชานะครับก็ด้วยอายุตั้งแต่ปี 23 ตอนนี้ก็กี่ปีแล้วล่ะครับ หลายปีมาก ก็มีผิวของกระไหลก็จะออก เปิดหมายว่ามองเข้าไปที่พระจะออกพุนๆ มันออกแบบว่ากระไหลแห้งๆพุนๆ อะไรอย่างนี้ครับ ก็ดูง่ายเลยครับ เนี่ยครับ มือสวยงามชัดเจนลายกระหนกดูตานะครับ ดูง่ายเลยครับ องค์นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะพลิก เนี่ยนะครับ เส้นสายต่างๆชัดเจนนะครับโอเคนะครับ เนี่ยดูได้เห็นถึงความเก่า นี่นะครับ เม็ดพระศกเม็ดอะไรคมลึกชัดนะครับ ผิวผมพยายามย้ำเรื่องผิว เพราะว่าผิวลักษณะอย่างนี้จะเป็นผิวที่ดูง่ายเนี่ยครับ มีลักษณะ เปิดจะเป็นเม็ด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 ออกดำๆเนี่ยครับ เป็นลักษณะเนี่ยดูง่ายมากเลยครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันนะนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณใต้ขอบฐานจะเป็นทาสีชาติสีแดงนะครับ ซึ่งชาติก็จะเห็นถึงความแห้งเก่านะครับ ถ้าเป็นของงานที่ไม่ งานไม่ดีก็จะพิจารณาดูง่ายจะเป็นลักษณะ มันจะสดนะครับ ก็คือต้องแห้งประมาณนี้จะพิจารณาง่ายเลยนะครับ แล้วก็ ก็จะทาชาติชั้นนี้ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ จะทา2ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกใต้ฐานให้ดูนะครับใต้ฐานก็จะพิจารณาดูง่ายเลยครับ แต่พิมพ์สังกัจจายจะมีการอุดปูนนะครับ อุดปูนนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใหญ่เราก็มักจะตามอายุก็จะมีการขึ้นสนิมเขียวบ้างอะไรก็ตาม การ การเก็บรักษานะครับ แต่ผมจะพิจารณาให้เห็นถึงเนี่ยตรงเนื้อในของผิวกระไหลทองพยายามจะย้ำนะครับ ผิวของกระไหลทองพระบูชาเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกับกระชุบนิกเกิลก่อนจะมีผิวลักษณะทับเปิดจะออกสีออกเทาๆนะครับ ก็ช่วยพิจารณาดูง่ายนะครับ ความเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็พระพิมพ์พระสังกัจจายก็เป็นพระที่อุดมสุขอุดมทรัพย์ก็เป็นพิมพ์ที่น่าหาไว้บูชามากนะครับ ก็ รายละเอียดพระก็ ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้ครับ ก็การพิจารณาก็ดูพิมพ์ ดูตาท่านดูความเก่านะครับ แล้วก็ จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ จับมาต้องมีสัก 2-3 โลได้นะครับ ก็คือ พิจารณาได้ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับ มาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับ โดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับ ให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับ แล้วกดค้นหานะครับ ให้จะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ